สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูกับข้าวกับแกล้มง่ายๆแซ่บๆมาฝากคือเก่าครับ เมนูต้มยำข้อไก่เด้อครับ เฮ็ดง่ายๆแซ่บๆทีเด็ดคือเก่าล่ะครับ เป็นกับแกล้มก็ดี เป็นกับข้าวก็เด็ดครับพี่น้อง นี่ครับข้อไก่ได้มายี่สิบบาทครับ อันดับแรกเราสิมาต้มข้อไก่ให้มันเปื่อยก่อนเด้อครับ ตะไคร้ครับ ตามด้วยข่า ต่อมาก็ใบมะกรูดเด้อครับ ใส่ผงปรุงรส ใส่เกลือครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ข้อไก่เด้อครับ ต้มจนเปื่อยพู้นล่ะครับ หลังจากนั้นเราก็สิมาเตรียมเครื่องต้มรอบสองเด้อครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงบุบครับ มื้อนี้ใส่เห็ดฟางนำเด้อครับ เห็ดฟางเราก็หั่นผ่าครึ่งไว้ครับ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศเด้อครับ ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งนั่นล่ะครับ ระหว่างนั้นเราก็ค่อยตักฟองออกครับพี่น้อง พริกสดนำเด้อครับ พริกสดซอยหรือผู้ใดสิตำก็ได้เด้อครับกับพริกขี้หนูสวน มื้อนี้ซอยเอาครับพี่น้อง หลังจากนั้นผมก็สิตักแยกข้อไก่ออกเด้อครับ ส่วนน้ำมันมันหลายครับพี่น้อง ผมเลยสิเอาถิ้มครับ ใส่น้ำต้มใหม่ครับพี่น้อง ใส่ผงนัว ผงปรุงรส แล้วก็น้ำมะขามเปียกเด้อครับ ตามด้วยเครื่องต้มยำนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง พริกแห้งคั่วเด้อครับ แล้วก็น้ำปลาครับ หลังจากนั้นก็ข้อไก่ที่เราต้มไว้นะครับ ลงต้มต่อให้มันเดือดจักประมาณห้านาทีพู้นเด้อครับ ให้พวกกลิ่นเครื่องสมุนไพรมันออกครับ เราก็จั่งใส่เห็ด แล้วก็ชิมเบิ่งครับพี่น้อง พอแต่เห็ดเริ่มสุกแล้ว ปรุงรสตามมักเด้อครับ พอแต่ได้ที่แล้วเราก็ใส่พริกครับ ตามด้วยผัก ต้นหอมผักชี แล้วก็ใบกะเพราเด้อครับ คนคนให้มันจมแล้วก็ปิดไฟครับพี่น้อง ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับมื้อนี้ ก่อนสิซดร้อนร้อนเราก็บีบมะนาวจักสองเปียงเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง จั่งใดก็มาแซ่บมาจวดนำกันเด้อครับ แซ่บแซ่บครับ